ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดี เช้าวันเสาร์ที่ยี่สิบครับ ขออนุญาตรีวิวอีกรอบก็แล้วกันครับตัวนี้เป็น Hilux วีโก้ Smart Cab ปีห้าสาม เป็นตัวสูงนะครับเป็นตัว Prerunner ครับ สองแสน ห้าพัน บาท เราไม่ขายครับมือนี้สิขาย หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้อง กดติดตามไปเลยครับ รถพร้อมใส่งานเอกสารพร้อมโอน หน้าหลังเดิมครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบคันนะครับ เครื่อง สองจุดห้า ปีห้าสาม เป็นตัว Prerunner ยกสูงโรงงานครับ ตะเข็บ เม็ดอากเดิมนะครับบ่มีความมาแน่นอนครับ ภายในสวยสะอาด ไม่มีแตกหัก แอร์เย็นครับ ภาษีหกเก่านะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องนะครับ เม็ดอาร์คเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบครับ ไม่อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นโลครับ เครื่องแน่นๆครับขับดีวิ่งไกลสบาย ท่านใดสนใจดูรถได้ที่อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน เครื่องแห้งๆครับ เครื่องแห้งธรรมชาติแบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกนะครับ เพจบุตเดิม ซอกเดิมครับ ข้านหนา แอล ยู ครบนะครับ ตัวเลขข้านหนาเดิม R ครบครับ ซอกเดิมนะครับ เครื่องไม่เคยแกะครับ เครื่องไม่เคยแกะเลยนะครับคันนี้ท่านใดสนใจ รายละเอียดด้านล่างนะครับ เครื่องแห้งธรรมชาติครับ บ่ได้ลงแวกลงเงาไว้นะครับ ท่านใดสนใจรายละเอียดด้านล่างนะครับ ดูรถได้ที่อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ